นะครับนี่คือน้องเต๋าจีนยี่สิบสามกับเพลง
มาหนูสอน พี่ต้องรู้จักใช้เอวให้เป็นประโยชน์ออกไป
ที่ว่าง
โอ้ยปวดแขนเลยอ่ะ แพรว
ฮัลโหลพี่เท้านะ น้องชื่อน้องเท้าเท้านะถูกแล้ว ดูอย่างนี้นะ
รู้ได้ไง
เต๋า
ไม่ขา
ต้องมาไปข้างหน้าข้างหลัง
อย่างนี้
ดงมันน่ากลัวมากเลย
ยังไงอ่ะ
ดงผสม
เป็นดงฮุลาฮุลา มันต้องมีจังหวะเว้ย
วันที่
เราไปว่ะ
วันที่เรา
โอ้
รั
ย
กมัน เราไม่เคยห่างเคียงคู่ชิดใกล้
สวยสวย สวย นี่อ่ะฮึดฮึดฮึด
ทุก ยอมทิ้งความฝันยอมทุกทุกอย่างใคร
ฮึบฮึบฮึบ เฮ้ยได้แล้วได้แล้ว
และกัน
พี่ต้นได้แล้วพี่
เพียงได้เคียงข้างเพียงให้ร่วมทางโอ้ รักนิรันดร์ ก่อนเคยคิดว่ารักต้องอยู่ ด้วยกันตลอดเติบโต จึงได้รู้ความจริง หากเคียงชิดใกล้ แต่เธอต้องทิ้งทุกอย่างเพื่อฉันไม่รักที่ใด
ไปสูงมาก
หากรักทำร้ายตัวเอง หาก
ของไปไหนเนี่ย
มันต้องล้มลงเจ็บ
มันมาร์คทาง
ด้วยกันห่างเพียงนิดเดี
อุ้ยถึงแล้วนะ
ยวให้รักเป็นสายลมผ่านระหว่างเรา แม้ที่วางต้องไกลไว้คอยเพื่อให้เราได้ตามหา
ไม่รู้ถึงแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวเอามาร์คไปซ่อนก่อน
วันเวลาที่เราห่างไกล
เฮ้ยไม่ได้มาร์คไว้นี่เลยมาร์คก่อน
ใจที่ทำให้เราใกล้กัน กลับกลายเปลี่ยนเป็นหัวใจ หากเพียงชิดใกล้ แต่เธอต้องทิ้งทุกอย่าง ฉัน ไม่มีจุดรักรักทำร้ายตัวเอง แสนหวานรักยังไม่เปลี่ยน ต้อง ให้รักเป็นสายลมผ่านระหว่างเรา
หล่อว่ะ
แม้จะวันต้องไกลไว้คอยเพียงให้เราได้ถึงดังฝัน
พี่รู้หนูถามจริง
ร่วมกัน
นี่แฟนหนูคนเนี้ยรู้จักเปล่า
ที่ยี่สิบสามครับเต๋าครับ
เดี๋ยวทำได้แล้ว
โอ้นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ ไปเรื่อยๆเออเออเออแล้วแต่จังหวะเอา
มันเด้งเด้งได้ไม่หนักใช่ไหม
โจทย์ที่จุดอ่อนของเต๋าก็คือเรื่องของการที่ร้องเพี้ยนใช่ไหมคะ
เต้นที่พี่ถนัดอะพี่ถนัดเต้นยังไงอะ
ครับ
ตั้งแต่เต๋าเข้ามาอยู่ในบ้านเนี่ย พี่ก็สังเกตความพัฒนาของเต๋าขึ้นเรื่อยๆแล้วพี่จะบอกเลยว่าพี่ภูมิใจในตัวเต๋าขึ้นทุกๆวัน
เฮ้ย เฮ้ย อ้าวจะหล่น อ้าย
เต๋าเป็นคนหนึ่งที่อยู่ในบ้านแล้วพี่เห็นได้อย่างชัดเจนว่าเต๋ามีความพยายาม เป็นเด็กที่ตั้งใจเรียน สุภาพ แล้วก็เก่งมากครับ วันนี้ถามว่าเต๋ามีเพี้ยนอยู่ไหม เพี้ยนครับ แต่น้อยลงเยอะตั้งแต่เข้ามาอยู่ในบ้านเนี่ยแปดอาทิตย์
ทำโดนตรงเนี้ย
เฮ้ยพี่ถ้าเล่นไปเรื่อยๆเลยจะ
เก่งมากครับวันนี้ยังเพี้ยนอยู่นะ แต่เพี้ยนน้อยลง วันนี้ร้องได้เพราะแล้วก็เก่งมากครับ แสดงความยินดีด้วยนะครับ
เอ้ยน่ารักจังเลย
น้องเต๋า
อะไร
จะพูดถึงหน้าตาลีลาท่าทางนะครับเขาบอกว่ามืออาชีพเลยนะครับ
น่ารักน่ารัก
แต่ถ้าพูดถึงเสียงร้องนะครับต้องบอกว่าวันนี้ก็เพี้ยนแต่นี่เป็นอีกหนึ่งคนครับที่ยาออกฤทธิ์
ครึ่ง
ประมาณครึ่งขวดนะครับก็ถือว่าใช้ได้ มีพัฒนาการอย่างเห็นได้สัให้ชัดมากเลยครับ ห่วยคนที่ใดมานี่
ฮุลละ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 ฮุล
ครับ
ละฮุลละ
อันนี้ฝากบอก
เออนั่นแหละแหม
ดู Voice ครับ
ถนัดจังเลยนะ
เพี้ยนส่วนมากเป็นเพี้ยนสูงทั้งนั้นเลยนะครับ
เอาลามกอ่ะ
ที่เหลือ
เหนื่อยอ่ะ
ให้พัฒนาขึ้นอีกจะคอยดูครับโชคดีครับ
คุณไก่ครับ
หมุนคอ
ครับ
นี่น่ากลัว
เอ
เครีย่ด
อสำหรับวันนี้เสียมีเสน่ห์ บางช่วงนะก็ต้องเว้นไว้ว่าบางช่วงคือเต๋าเนี่ยเป็นคนที่พี่เนี่ยเวลา
แรงอย่างนี้
ไม่เป็นไรไม่มีก็ไม่มี
ฟังเพลงเนี่ยบางช่วงดี ดีก็ดีเลย
ไม่นะไม่มีก็ไม่มี
บางช่วงไม่ดีก็ไม่ดีเลยนะครับเอ่อวันนี้เนี่ยถือว่า บางครั้งเนี่ยเวลาที่เราซ้อมหรืออะไรก็ตามเนี่ยเรามาเต็มที่แล้วแต่ว่าการขึ้นมาบนเวทีบางครั้งเหมือนวัดดวงเหมือนกันพี่ถือว่าวันนี้ทำได้ไม่ค่อยดีในส่วนของการร้องนะครับหนึ่งคือร้องเปิดขึ้นมาก็เพี้ยนทีเดียวในตัวที่เป็นการโน้ตที่ข้ามโน้ตต่างๆเนี่ยค่อนข้างเพี้ยนนะครับ
นี่คนข้างหลังนี่มีคนข้างหลัง นั่นนั่นถ่ายรูปถ่ายรูป
ในเรื่องของอารมณ์
นั่นนั่นนั่น
ในเรื่องของอารมณ์พี่ว่าวันนี้อารมณ์แปลกๆมันมีความแข็งๆอยู่การใช้คำสื่ออารมณ์ยังไม่ค่อยเยอะมันมีความแบบ
ถ่าย
คำว่าอะไรนะจึงได้รับความจริงคือคือมันไม่มีความถ่ายทอดอะไรเลยออกมานะครับตรงนี้แล้วก็สายตาบางครั้ง มันมาดีตอนจบ มาอินตอนจบแต่ตอนที่เล่นกับคนสายตาเปลี่ยนไปลองไปสังเกตดูนะครับว่ามันจะมันจะผิด
เขาไม่ได้
หลุดอารมณ์จากเพลงออกไปนะครับเราต้องต้องต้องเก็บตรงนี้ไว้แล้วก็ศึกษาดีพี่ว่าเต๋าเป็นคนที่มีพัฒนาการมากคนหนึ่งทีเดียวขอให้โชคดีครับ
เออใช่ใช่ หลุดตอน
มาครับ
ครับเต๋า
ตอนไป
วียี่สิบสามครับ
กลับมาได้ตอนจบ
เราจะเข้าสู่โชว์ต่อไปกันเลยนะครับเป็นโชว์ที่แปดนะครับกับนักล่าฝันคนหนึ่งที่จัดได้ว่าเป็นคนที่ร้องเพลงเพราะมากคนหนึ่งเลยนะครับแต่มีเรื่องที่น่าเป็นห่วงก็คือเธอเป็นคนขี้เขินนะครับ
จ้า จ้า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 เด็ดเด็ดจ้าจ้าจ้า
เธอเขินตัวเองเขินบทบาทที่ได้รับทำให้เวลาเธอร้องเพลงนั้นสีหน้าแววตาของเธอไม่ค่อยจะออกสักเท่าไหร่
ทำไมทำไมไม่หมุนไปข้างอย่างนี้บ้าง ทำหมุนข้างอย่างนี้เหรอ
ครูหรือหมอก็ประชุมกันแล้วบอกว่าต้องให้ยาแรงกับเธอผู้นี้แพรว
พี่หมุนเงี้ย
วี สิบห้า
ช้า
กับ On the Floor
เอาด้วย
พี่บุญไหนวะพี่
ที่หมดอยู่ ใครใครคนท้ายนี่ ใครมาวางไว้เนี่ย แอร์วางนี่ เลิศอ่ะ เอาเลยปาร์ตี้เลย พวกเติมกูพวกเนี้ย ให้น้ำเลย
มาไหนพวกพวกชอบปาร์ตี้
เอาไป
Don't stop, keep it moving, put your drinks up. It's your body up and on the floor. Everybody shaking on the floor. You know we run this shit tonight on the floor. Love to a slave to a radio, brings to a